อ่ะวันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า A flat sus ทู คอร์ด A flat sus ทู จับไมค์นะครับ มาเริ่มมาเลย เริ่มที่นิ้วแรกนะครับ นิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สายที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ต่อไปนิ้วชี้ครับ ช่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม ในสายที่สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ ต่อไปนิ้วนางครับ ช่องที่สี่เหมือนนิ้วกลางนะครับ ในสายที่สอง หนึ่ง สอง สุดท้ายนิ้วก้อยครับ ช่องที่สี่ สายที่หนึ่ง อ่า จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ทีนี้คอร์ดนี้จะเล่นเพียงแค่สี่สายนะครับ ก็คือสายหก สายสาม สอง หนึ่ง อ่า สายสี่ สายห้าบอร์ดนะครับ เสียงประมาณนี้ อ่ะขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ปิ้ว